สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการยืมอีบุ๊กจากฐานข้อมูล eBook Collection EBSCOhost ขั้นตอนแรกนะคะให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของห้องสมุดมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชก่อนนะคะโดยเข้าไปที่ www.library.nmu.ac.th แต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสืบค้นจากฐานข้อมูลอีบุ๊กโดยตรงนะคะโดยคลิกที่ Database เมื่อเราคลิกเข้ามาที่หน้าเว็บของ Database แล้วนะคะให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาคลิกที่คำว่า eBook และคลิกที่คำว่า eBook Collection EBSCOhost เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะจะปรากฏป๊อปอัพให้เชื่อมต่อกับ OpenAthens ตรงนี้ให้เราคลิกเลือกใช้งานที่คำว่า Login using NMU Google Account จากนั้นจะปรากฏป๊อปอัพล็อกอินการใช้งานของอีเมลให้เราใช้ Username และ Password email @nmu.ac.th เมื่อเราทำการล็อกอินกับ OpenAthens แล้วจะปรากฏหน้าจอการสืบค้นของฐานข้อมูล eBook Collection EBSCOhost จากนั้นให้เราทำการสืบค้นอีบุ๊กที่ต้องการที่ช่อง search ได้เลยนะคะ เมื่อสืบค้นอีบุ๊กที่ต้องการได้แล้วหน้าจอจะปรากฏรายละเอียดของอีบุ๊กที่เกี่ยวกับคำค้นของเราโดยให้เราสังเกตที่ด้านบนซ้ายของชื่อหนังสือจะระบุประเภทของทรัพยากรไว้นะคะว่าเป็นประเภททรัพยากรแบบไหน และฐานข้อมูลยังบอกข้อมูลการเผยแพร่ของอีบุ๊กเล่มนี้ว่าเผยแพร่เมื่อปีไหนและเผยแพร่ในฐานข้อมูลอะไร คลิกที่คำว่าดูรายละเอียดเพื่อดูรายละเอียดของอีบุ๊ก อันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอของรายละเอียดอีบุ๊กที่เราคลิกเข้ามา หน้าจออันนี้นะคะจะมีการบอกถึงจำนวนตัวเล่มที่ให้บริการ อย่างการดาวน์โหลดหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ฉบับเต็ม ทางฐานข้อมูลจะอนุญาตให้ยืมอ่านเป็นฉบับเต็มได้หรือไม่นั้นก็จะขึ้นอยู่กับการจำกัดเรื่องของลิขสิทธิ์ค่ะ และการดาวน์โหลดเป็น PDF สั่งพิมพ์ส่งอีเมลหรือบันทึกได้ครั้งละกี่หน้าต่อจำนวนแผ่น
วิธีการดาวน์โหลดบทอีบุ๊กเฉพาะบทที่เราต้องการนะคะ ให้เราคลิกที่คำว่า เข้าถึงทันทีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ให้สังเกตทางขวามือของทางหน้าจอ จะมีสารบัญของอีบุ๊กเล่มนี้อยู่ค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลือกดาวน์โหลดอีบุ๊กเฉพาะบทได้นะคะ โดยฐานข้อมูลจะจำกัดการดาวน์โหลดจำนวนหน้าของอีบุ๊กจำนวน 60 หน้าต่อวันค่ะ และเมื่อเราเลือกบทของหนังสืออีบุ๊กที่ต้องการได้แล้วนะคะ ให้คลิกที่ไอคอนการดาวน์โหลดอีบุ๊กตรงด้านขวาของบทอีบุ๊กที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตรงกล่องข้อความในสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลจำนวนหน้าที่มีให้ดาวน์โหลด โดยทางฐานข้อมูลจะให้สิทธิ์การดาวน์โหลดจำนวน 60 หน้าต่อวันค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นการเลือกรูปแบบการดาวน์โหลดของบทความ ว่าเราต้องการแบบการดาวน์โหลดเป็นรูปแบบไหน เช่น เลือกทั้งบทเฉพาะหน้าปัจจุบันหรือกำหนดช่วงของหน้าการดาวน์โหลดเองค่ะ เมื่อเราเลือกรูปแบบที่เราต้องการได้แล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ดาวน์โหลด แค่นี้เราก็มีอีบุ๊กเฉพาะบทไว้อ่านในรูปแบบไฟล์ PDF แล้ว
และจากทางขวามือของหน้าจอนะคะจะเป็นสารบัญของหนังสือตรงนี้นะคะสามารถให้เราเลือกอ่านเฉพาะบทได้เลยนะคะ และตัวเลือกการเข้าถึงอันนี้นะคะเราสามารถคลิกเข้าไปอ่านอีบุ๊กฉบับเต็มแบบออนไลน์ได้ทันทีเลยนะคะตรงนี้เราสามารถเลือกรูปแบบการอ่านเป็นแบบ EPUB หรือ PDF ได้ตามสะดวกเลยค่ะ แต่ถ้าหากเราต้องการดาวน์โหลดอีบุ๊กแบบฉบับเต็มนะคะให้เราคลิกที่คำว่าดาวน์โหลดหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ฉบับเต็ม และจะมีป๊อปอัพการดาวน์โหลดอีบุ๊กขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะตรงคำว่ายืมเป็นเวลาคือให้เราระบุวันที่ยืมได้ค่ะว่าจะยืมกี่วันโดยตัวฐานข้อมูลจะให้ยืมได้ตั้งแต่1วันขึ้นไปถึงสูงสุดได้7วันค่ะ ถัดมานะคะคือช่องการเลือกรูปแบบการดาวน์โหลดว่าเราต้องการการดาวน์โหลดแบบ PDF หรือ EPUB และอันสุดท้ายนะคะฐานข้อมูลจะถามเรามี Adobe Digital Edition สำหรับไว้อ่านแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งให้ดำเนินการติดตั้งตามคู่มือของห้องสมุดได้เลยนะคะ เมื่อเราติดตั้งตัวโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือใครที่มีตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะคะ ให้เราคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมแล้วกดที่ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาลองทดสอบดูนะคะว่าไฟล์อีบุ๊กที่เราดาวน์โหลดจะเปิดอ่านได้ไหม โดยการดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์อีบุ๊กได้เลยนะคะ เย่เย่แค่นี้ก็สามารถมีอีบุ๊กไว้ได้อ่านแล้ว ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกดติดตามกด Subscribe ที่ช่องห้องสมุดมหาวิทยาลัย Navamindradhiraj ได้เลยนะคะ